สวัสดีครับท่านผู้ชมฮะกลับมาพบกับชายอีกครั้งหนึ่งครับในรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปครับผมและตอนนี้ท่านผู้ชมกับผมนะฮะก็อยู่กันในวันเสาร์แล้วก็อาทิตย์ที่ 15 แล้วก็ 16 มิถุนายนครับ หลายๆคนบอกว่าผิดหวังอ่ะเสียใจเสีย self ถึงกับเงิบเลยทำไม Kacha ไม่ใส่ชุดรัดรูปไม่ใส่กางเกงในสีแดงไว้ข้างนอกอยากเห็น Kacha เป็นซูเปอร์แมน ผมอยากจะบอกว่า แค่นี้ดีแล้วครับผมอย่าให้อะไรมันเกินเลยไปกว่านี้เลยนะฮะเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่ารายการของเราเป็นรายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปแบบใสๆวัยใสๆนะครับถ้าใส่อย่างที่ว่านี่อาจจะติดเรทชอชิงได้นะครับอาจจะไม่ได้เห็นกันได้นะฮะ เอาเป็นว่าท่านผู้ชมครับรับชม Cine Pop ได้เหมือนเดิมครับทาง True Movie Hit True Film Asia True Thai Film แล้วก็ True 10 ครับผม และหนังเด่นประจำสัปดาห์นี้นะครับที่ Cine Pop และ Kacha จะชวนทุกๆคนไปดูนะฮะอยากจะบอกว่ามันคือหนังฮีโร่ฟอร์มยักษ์ครับผม ซึ่งแน่นอนว่าแฟนๆ ของ DC Comics รู้จักกันดีครับและทุกๆคนคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาดีสมกับการรอคอยครับผมเรื่องนี้เลยฮะ Man of Steel หรือในชื่อภาษาไทยว่าบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนครับนี่คือหนังซูเปอร์แมนฉบับยกเครื่องใหม่หมดครับของผู้กำกับแซ็ก สไนเดอร์จาก Watchmen และ 300 ทั้งยังมีผู้อำนวยการสร้างเป็นคริสโตเฟอร์โนแลนจาก Dark Knight อีกด้วยครับทำให้โทนหนัง เรื่องนี้นะฮะมีความเป็นด้านมืดเข้มข้นและจะมาบอกเล่าที่มาของซูเปอร์แมนในแบบที่ไม่เคย
My father believed that if the world found out who I really was,
สร้างมาก่อน ครับผม Man of Steel นำแสดง โดยนักแสดงหนุ่มชาวอังกฤษเฮนรี่
it'd reject me.
คาวิลจาก Immortals ครับ
He was convinced that the world wasn't ready. What do you think?
แม่หลายๆคนบอกว่าอยากดู TV special แล้วผมอยากจะบอกว่าเบรกกันสักนิดนึงไหมครับผมก่อนที่จะไปชม TV special ของหนังเรื่องนี้นะฮะผมว่าเรามาดู 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากันก่อนดีกว่าครับว่า หนังแต่ละอันดับเนี่ยจะมีเรื่องอะไรและอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่กันบ้างและ After Earth ฮะของ2พ่อลูกสมิธครับผมจะเปิดตัวในอันดับที่เท่าไหร่ติดตามได้เลยนะครับในช่วงนี้ครับ Thailand Box Office เอื้อเฟื้อข้อมูลโดย Entertain นิตยสารบันเทิงต่างประเทศที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยไปเคาน์ดาวน์พร้อมๆกันเลยครับ
ได้เวลามาติดตามรายงานผล Thailand Box Office ประจำสุดสัปดาห์ที่ 6-9 มิถุนายน 2556 กันแล้วนะครับ โดยในอันดับที่ 10 ได้แก่หนัง thriller เขย่าวขวัญเรื่อง The Call ต่อสายฝ่าเส้นตาย หนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 0.30 ล้านบาทครับ
I am going to destroy the
อันดับ 9 ตกลงมาจาก 6 Epic บุกอาณาจักรคนต้นไม้ หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.50 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 12 ล้านบาทครับ
Come on, you're with us now.
อันดับ 8 ตกลงมาจาก 5 ยังบาว The Movie หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 0.60 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 3.70 ล้านบาทครับ
ไทยแล้วนี่เราอยู่ประเทศไหนกันวะ
อันดับ 7 ได้แก่หนังไทยแนวดราม่าเรื่องนางฟ้าหรือ Angels หนังเข้าฉายสัปดาห์แรก โดยทำรายได้เปิดตัวไป 1.30 ล้านบาทครับ
เยี่ยมยอดเยี่ยมมาก
แต่มันคงถึงจุดอิ่มตัวแล้วล่ะพี่
แม่รักก้าวมาก
อันดับ 6 ตกลงมาจาก 4 Jurassic Park 3D หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 1.50 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 5 ล้านบาทครับ
But John, if the Pirates of the Caribbean breaks down, the pirates don't eat the tourists.
I'm like a different person.
อันดับ 5 ได้แก่หนังแอคชั่น thriller เรื่อง Hummingbird คนโคตรระห่ำหนังเข้าฉายสัปดาห์แรกโดยทำรายได้เปิดตัวไป 2.50 ล้านบาทครับ
Did you love her?
อันดับ 4 ตกลงมาจาก 3 The Hangover Part 3 หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 2.60 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 10.50 ล้านบาทครับ
When we get together, bad things happen and people get hurt.
Ride or die.
อันดับ 3 ตกลงมาจาก 1 Fast and Furious 6 เร็วแรงทะลุนรก 6 หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 12 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 200 ล้านบาทครับ อันดับ 2 คงที่จากสัปดาห์ที่แล้วครับ Now You See Me อาชญากรปล้นโลก หนังทำรายรับสุดสัปดาห์ไปอีก 18 ล้านบาท และรายรับรวมทั้งหมดของหนังอยู่ที่ 68 ล้านบาทครับ
Look closely, because the closer you think you are, it's very real.
และอันดับหนึ่งหนังทำเงินสูงสุดของไทยประจำสัปดาห์ที่ผ่านมาได้แก่ หนังแอคชั่นไซไฟผจญภัยเรื่อง After Earth สยองโลกร้างปี หนังเข้าฉายสัปดาห์แรก โดยทำรายได้เปิดตัวไป 24 ล้านบาทครับ
This is Earth.
และเพิ่งเห็นไปนี้นะครับผมก็คือ 10 อันดับหนังทำเงินของประเทศไทยเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เหมือนเดิมนะฮะขอแสดงความยินดีกับแชมป์ประจำสัปดาห์ด้วยครับผมและแน่นอนว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ย Kacha แล้วก็ Cine Pop นะฮะ มีหนังที่อยากจะให้ท่านผู้ชมได้ไปชมกันอีกแล้ว และที่เห็นเด่นๆที่สุดใน list เลยคือเรื่องนี้ครับผม World War Z ครับผมอ่านว่า C นะฮะไม่ได้อ่านว่า Z นะครับผมเป็นหนังเขาเรียกว่าเกี่ยวกับแนวซอมบี้ถล่มโลกครับผมซึ่งจากที่ Kacha ได้ดูตัวอย่างไปแล้วน่าดูเลยทีเดียวนะครับผมก็หนังเรื่องนี้ฮะนำแสดงโดยพระเอกซุปตาร์อย่างแบรดพิตต์ครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่าพระเอกหนุ่มแบรดพิตต์เนี่ยจะกู้โลกกันด้วยวิธีไหนน่าสนใจมากๆครับผมและในสัปดาห์เดียวกันเนี่ยจะมีหนังเรื่องอื่นเป็นทางเลือกให้ท่านผู้ชมได้ไปเลือกชมไหมติดตามได้ครับในช่วงนี้เลยฮะที่ตั๋วดูหนัง Cinema Ticket ครับ
สุดสัปดาห์นี้มีหนังใหม่น่าสนใจให้เราได้เลือกชมกันถึง 4 เรื่องนะคะ มาเริ่มกันที่หนังจีนเรื่องนี้ก่อนค่ะ Journey to the West Conquering the Demons ไซอิ๋ว 2013 คนเล็กอิทธิฤทธิ์ใหญ่ นี่คือไซอิ๋วที่ถูกปรับแต่งตีความใหม่ที่ไม่ซ้ำใคร ย้อนเหตุการณ์ก่อนหน้าเรื่องราวที่คนทั่วโลกรู้จัก เมื่อพระถังซัมจั๋งยังเป็นเพียงนักล่าปีศาจฝึกหัด ที่ต้องออกตามจับซั่วเจ๋ง ตือโป๊ยก่าย และเฮ่งเจีย โดยมีสาวนักล่าปีศาจมืออาชีพคอยให้ความช่วยเหลือ เขารับเหล่าปีศาจเหล่านี้มาเป็นสาวก และสอนให้พวกเขารู้จักความรักและความเมตตา จนในที่สุดพวกเขาทั้งสี่เริ่มออกเดินทางไปยังทิศตะวันตกที่เต็มไปด้วยความท้าทายค่ะ Journey to the West Conquering the Demons กำกับการแสดงโดยโจซิงฉือ หนังนำแสดงโดยซูฉีหวนจาง และหวงเป่าค่ะ
我行的，我行的，我来了。
This river brings a lot of trash down it. You gotta know what's worth keeping and what's worth letting go.
มัดเป็นหนังที่นักวิจารณ์ยกย่องให้เป็นหนังก้าวผ่านพ้นวัยสุดซาบซึ้งแห่งปี เทียบชั้น Stand by Me ที่หลายคนชื่นชอบ หนังเล่าเรื่องของเอลิสและเด็กโบน เด็กชายวัย 14 ปี 2 คน ที่บังเอิญไปพบกับมัด ชายลึกลับแปลกหน้าผิวกร้านแดด ซึ่งซ่อนตัวอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำมิสซิสซิปปี พวกเขาทั้งสองสัญญาว่าจะช่วยมัดหลบเลี่ยงการจับกลุ่ม และเชื่อมต่อกับความรักในชีวิตของเขา แม้ว่ามันจะเป็นเรื่องยากสำหรับเด็กที่จะแยกแยะความจริงจากนวนิยายก็ตามค่ะ
Y'all been good to me. You're the only friends I got out here.
You did it for her, to protect her.
Don't expect any help from me.
มัดกำกับการแสดงโดยเจฟนิโคล หนังนำแสดงโดยแมทธิวแมคคอนาเฮ ลิสวิเทอร์สปูน ไทเชอริแดน และเจคอบลอฟแลนด์ค่ะ
It's a hell of a thing, ain't it? It's a hell of a thing.
The Sapphires ปั้นดินให้เป็นดาว เป็นหนังได้รับแรงบันดาลใจจากเรื่องจริง ที่ยกย่องดนตรีและการค้นพบตัวเอง บอกเล่าเรื่องราวของเกล ซินเทีย จูลี่ และเค ในตอนที่พวกเธอตัดสินใจทำการเสี่ยง ที่จะยึดอาชีพร้องเพลง ขับกล่อมกองกำลังทหารสหรัฐในเวียดนาม ภายใต้การฝึกสอนของเดฟ เลิฟเลส นักดนตรีชาวไอริช สาวๆ ได้เปลี่ยนตัวเองกลายเป็นวงดนตรีโซลสุดฮอตผู้มุ่งมั่นที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับตัวเอง ในดินแดนที่ห่างจากบ้านหลายร้อยไมล์ค่ะ
One, two, three. One, two, three. Got to know how to pony.
The Sapphires กำกับการแสดงโดยเวนแบลร์หนังนำแสดงโดยเดรบ้าเมลแมน มิลันดาแท็บเซล เจสสิก้าโมบอย ชาลีเซฟเวนส์ และคริสโอดาวค่ะ
There's a memo sent from this installation. Pretty obvious nobody
และปิดท้ายกันด้วยหนังแอคชั่นไซไฟฟอร์มยักษ์เรื่อง World War Z มหาวิบัติสงคราม Z ค่ะ
I need answers.
ดัดแปลงจากนิยายดังชื่อเดียวกันของแม็กซ์บลูคในขณะที่โลกต้องเผชิญภาวะสุดวิกฤต เจอรี่เลน เจ้าหน้าที่สหประชาชาติ กลับต้องทิ้งครอบครัว เพื่อออกเดินทางไปทั่วโลก แข่งกับเวลาเพื่อศึกษาเหตุการณ์ และหาหนทางในการหยุดยั้งโรคระบาด เขาต้องผ่านช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เศร้าเสียใจ และทุกข์ระทม แต่ยังมีอีกด้านที่เปี่ยมไปด้วยศรัทธาและความเชื่อมั่น เพื่อต่อสู้กับสงคราม ซึ่งเป็นมหันตภัยคุกคามต่อมวลมนุษยชาติ ที่สร้างความตระหนก และความน่าสะพรึงกลัวกว่าครั้งใด ๆ ในโลกค่ะ World War Z กำกับการแสดงโดยมาร์ค ฟอสเตอร์ หนังนำแสดงโดยแบรด พิตต์ ไมเลล อีนอส เอริก เวส แมทธิว ฟ็อกซ์ และเจมส์ แบดเดลค่ะ
และนี่ครับก็คือหนังที่จะฉายชมในสัปดาห์หน้าครับผมเอาเป็นว่าถ้าท่านผู้ชมนะครับชอบเรื่องไหนอยากดูเรื่องไหนเหมือนเดิมเลยง่ายๆฮะเสียสตางค์ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์ใกล้บ้านครับและที่สำคัญครับอย่าลืมนะฮะเช็คโปรแกรมหนังให้ดีกันก่อนออกจากบ้านครับจะได้ไม่ออกไปเสียเที่ยวครับผม และสัปดาห์หน้านะครับเราจะไปให้กำลังใจพี่แบรดกู้โลกจากฝูงซอมบี้พร้อมๆกันครับใน World War Z นะฮะ Cine Pop เท่านั้นครับผมสัปดาห์หน้าห้ามพลาดครับ เอาละจากหนังที่จะฉายในสัปดาห์หน้าครับผมว่าเรามาอยู่กับหนังเด่นประจำสัปดาห์นี้ก่อนละกันครับเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรกันมากมายครับไปชมทีวี special จากซูเปอร์ฮีโร่คนนี้เลยครับ Man of Steel ครับผม
Goodbye, my son. Our hopes and dreams travel with you.
He'll be an outcast. They'll kill him.
How? He'll be a god to them.
What if a child dreamed of becoming something other than what society had intended? What if a child aspired to something greater?
My son was in the bus. He saw what Clark did.
You're the answer, son. You're the answer to are we alone in the universe?
Can I just keep pretending I'm your son?
You are my son. And I have to believe that you were sent here for a reason. And even if it takes the rest of your life, you owe it to yourself to find out what that reason is.
How do you find someone who has spent a lifetime covering his tracks? For some, he was a guardian angel. For others, a ghost who never quite fit in.
You will give the people of Earth an ideal to strive towards. They will race behind you. They will stumble. They will fall. But in time, they will join you in the sun. In time, you will help them accomplish wonders.
You believe your son is safe?
I will find him!
My father believed that if the world found out who I really was, they'd reject me. He was convinced that the world wasn't ready. What do you think?
What's the S stand for?
It's not an S. On my world, it means hope.
Well, here it's an S. How about super?
Excuse me.
คุณผู้ชมครับ จากตัวอย่างหนังที่เพิ่งได้ชมไปเมื่อกี้นะฮะซึ่งเป็นตัวอย่างหนังแค่ไม่กี่นาทีครับทำให้เราสามารถสัมผัสได้เลยครับว่านี่จะต้องเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีที่สุดในรอบปีอีกหนึ่งเรื่องนะฮะแล้วก็อาจจะช่วยคืนชีพไปกับหนังซูเปอร์แมนครับยกระดับความภูมิใจให้กับทั้งผู้สร้างแล้วก็แฟนๆแบบเดียวกับที่คริสโตเฟอร์โนแลนทำมาแล้วในแบทแมนไตรภาคครับผม ซูเปอร์แมนครับเป็นตัวละครที่อยู่ในความทรงจำของทุกคนตลอดมาในโลกมนุษย์แห่งนี้เขาคือคลาร์กเคนต์หนุ่มขี้อายและเก็บตัวแต่จริง ๆ แล้วฮะเขาคือผู้ที่มีอำนาจและมีพลังเหนือคนอื่น เขาถูกส่งมาจากดาวคริปตันครับให้มาอยู่ในโลก พร้อมกับต่อสู้ดิ้นรนอย่างที่สุดกับคำถามที่ว่าทำไมฮะทำไมเขาถึงมาอยู่ที่นี่ แต่เมื่อใดก็ตามครับที่โลกต้องการความมั่นคง หรือเกิดการคุกคาม เขาจะกลายเป็น Man of Steel เพื่อจะปกป้องคนที่เขารัก และจะส่องแสงเหมือนกับว่าโลกนี้เต็มไปด้วยความหวังครับ Man of Steel ครับ หรือบุรุษเหล็กซูเปอร์แมนฮะนำแสดงโดยเฮนรี่คาวิลครับผม เอมี่อดัมส์ รัสเซลโครเควินคอสเนอร์ไดแอนเลนและไมเคิลแชนนอนครับ
Superman is the most powerful, but also the most vulnerable superhero you can imagine.
He's an incredibly conflicted, lonely, and lost person.
It's a timeless story.
Superman is a story for everybody.
It's going to be intense, visceral, really exciting to watch.
We need champions and we need someone to believe in.
It's about the potential for every person to be a force for good.
We have to believe that somebody can make things right.
From the first time I could ever remember, Superman was one of the people I wanted to be.
Chris Nolan was working with David Goyer on the story for The Dark Knight Rises. David started talking to him about this idea that he had about reimagining Superman.
Our approach was not a comic book Superman. It was just to do a more realistic Superman, a Superman that exists in a real world.
One more, just like that, right.
I remember I said to Zack, I don't know how you do this. I don't know how you take this character and modernize him and make him cool to a modern audience. And they pitched their ideas, and we were like, wow, they figured it out.
What Chris and David did was, let's let the audience participate in the experience of being Superman without breaking the things that make him Superman. They were able to sort of make him relatable, ground him, and make him feel real.
Not bad. The holy grail of the rehearsal is still out there.
Oh. Working with Zack is great. His energy is always up. As much as the hours are extremely long, Zack keeps stuff interesting.
Zack is very detail-oriented. He never misses anything.
He just has a really strong idea of the story, and he has a really strong idea of character. Zack knows exactly what he's looking for, and he knows when he has it, and that gives you a certain amount of confidence.
You'll turn, and then you just press, press on.
One really interesting thing with Zack, he's probably chosen the hardest possible way by making it, for the most part, a single camera. You don't work on movies of this <laughs> scale with a single camera.
Even though we're walking around and making shots, the frame is always being analyzed and refined as we go.
Boom, they come off.
He wanted to give the film this feeling that even though we're dealing with a superhero,
There's a humanity that goes through every character in this piece, whether it's Pa Kent, Jor-El,
Lois, Perry White, or Zod for that matter.
The actors are amazing, the director's amazing. I feel very, very lucky to be a part of this.
It's reinventing Superman.
What'll really be modern about what we're doing is Zack's vision of it.
This imagining has such a sense of humanity.
It's a spectacular adventure.
People are going to feel part of the movie.
The scope and scale of the movie is epic. Every scene, every moment, you haven't seen that.
เตรียมตัวครับ พบกับหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ครับผมที่ทุกๆคนกำลังรอคอยนะฮะ สร้างและอ้างอิงจากตัวละครโดยผู้สร้างคือโจชูเตอร์กับเจอรี่ซีเกลนะฮะ ตีพิมพ์โดย DC Comics ครับผม Man of Steel ครับ เข้าฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์ชั้นนำครับ และแน่นอนฮะว่าในช่วงนี้นะครับก็มีเกมคำถามสนุกๆจากหนังเรื่องนี้แหละฮะให้ท่านผู้ชมได้ร่วมสนุกกันครับและตอนนี้คำถามเนี่ยก็อยู่ในมือผมแล้ว เดี๋ยวจะอ่านคำถามให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมคำถามจาก Man of Steel ครับถามง่ายๆเลยครับว่าซูเปอร์แมนครับแน่นอนว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ครับและแน่นอนว่าเขาไม่ได้มาจากดาวโลกครับคำถามก็คือซูเปอร์แมนเขามาจากดาวที่มีชื่อว่าอะไรครับผมหลายๆ คนอาจจะทราบคำตอบแล้วนะครับ ถ้าทราบคำตอบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมส่งคำตอบเข้ามาตามที่อยู่เทียนอยู่บนหน้าจอนี้ครับ พร้อมชื่อจริง นามสกุลจริง ที่อยู่ปัจจุบันเพื่อสิทธิ์ในการรับของรางวัลครับ และถ้าใครตอบถูกนะฮะ ก็รับไปเลยครับ ของรางวัลจาก Warner Brother Picture Thailand ครับ ซึ่งมีทั้งหมด 3 รางวัลด้วยกัน พร้อมบัตรชมภาพยนตร์ในเครือ Major Cineplex และ EGV อีกรางวัลละ 2 ที่นั่งครับผม เอาละครับท่านผู้ชมครับ ถึงช่วงเฉลยเกมจากหนังเรื่อง Fast and Furious 6 กันแล้วนะครับ จากที่ Kacha ได้ถามคุณไปว่าในหนังภาคนี้ฮะมีเซอร์ไพรส์ครับผมเพราะว่ามีตัวละครที่ตายไปแล้ว แต่กลับมีชีวิตอีกครั้งอย่างปาฏิหาริย์เขาหรือเธอคนนี้คือใครครับผม เฉลยเลยแล้วกันครับ เขาคนนี้ก็คือเลตตี้แฟนเก่าของดอมฮะรับบทโดยมิเชลโรดริเกซนั่นเองครับผม ผู้โชคดีจะได้เสื้อสวยๆจาก Fast and Furious 6 ไปนะฮะ มีแค่ 3 ท่านเท่านั้น และ 3 ท่านนี้จะเป็นใครกันบ้าง มีชื่อคุณหรือเปล่า ไปเช็ครายชื่อพร้อมๆกันเลยครับ
Breathe with me.
My name is General Zod. I have journeyed across an ocean of stars to reach you. Your world has sheltered one of my citizens. He will look like you, but he is not one of you. To those of you who know of his location, the fate of your planet rests in your hands. To Kal-El, I say this. Surrender within 24 hours, or watch this world suffer the consequences.
You will not win. For every human you save, we will kill a million more.
I won't betray them.
You already have.
ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า Man of Steel ครับผมจะสนุกจะตื่นเต้นจะประทับใจอย่างที่ทุกๆคนคาดหวังไว้หรือเปล่าครับผมติดตามกันให้ดีๆครับ และในช่วงนี้ครับท่านผู้ชมฮะมีหนังในรูปแบบ Home Entertainment ครับผมที่ทาง True Vision จัดมาฝากกัน วันนี้มีมาฝากกัน 2 เรื่องเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เรื่องแรกกันเลยครับ The Vow ครับผมนำแสดงโดย Channing Tatum และ Rachel McAdams ครับทั้งสองคนนี้นะฮะจะรับบทเป็นคู่รักที่ประสบอุบัติเหตุครับผมและต้องมาพยายามรื้อฟื้นความหลังกันว่าพวกเขาสองคนเนี่ยเคยรักกันมากแค่ไหนครับผมฉายชมทางช่อง Fox Movie Premium HD ครับ มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องครับผม Journey to ครับผม The Mysterious Island ครับผมนำแสดงโดย Dwayne Johnson ครับผมจอร์จฮัตเจสันและวานิสซาฮาร์เจนฮะเหมือนเดิมครับ เรื่องนี้เราจะไปผจญภัยกันฮะในสุดขอบโลกในเกาะสุดมหัศจรรย์ครับผมฉายชมทางช่อง HBO HD ฮะและหนังทั้งสองเรื่องนี้นะฮะจะน่าสนใจน่าติดตามขนาดไหนคำตอบรอเฉลยอยู่แล้วในช่วงนี้ครับผม Hits to Home
Life's all about moments of impact and how they change our lives
ใน The Vow รักครั้งใหม่หัวใจดวงเดิมแชนนิงทาทัม
forever. But what if one day you could no longer remember any of them?
และเลเชลแม็กอดัมส์รับบทเป็นคู่รักสามีภรรยาที่ใช้ชีวิตศิลปิน
You can't remember how we fell in love.
ของพวกเขาอย่างเต็มที่ในชิคาโก
You get to experience it all over again.
แต่ในค่ำคืนหนึ่งที่หิมะโปรย
This is the exact parking spot where we first met.
ปรายทั้ง คู่ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ เขารอดชีวิตมาได้อย่างไม่บุบสลาย แต่เธอกลับได้รับความกระทบกระเทือนที่ศีรษะ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ความทรงจำทั้งหมด ของเธอที่มีต่อเขา
You like this, right? A little bit.
มลายหายไปโดยปริยาย
To save what we have.
I hope one day I can love the way that you love me.
เขาจึงตัดสินใจ ที่จะเริ่มต้น ใหม่ เพื่อทำให้เธอตกหลุมรักเขาอีกครั้งอย่างมีความหวัง
You figured it out once. You'll do it again.
แม้จะเป็นความท้าทายทุกบททดสอบที่เขาเคยเชื่อเกี่ยวกับความรัก ความซื่อตรง และสิ่ง ศักดิ์สิทธิ์ในพิธี
I vow,
แต่งงานนั่นก็
no matter what challenges might carry us apart,
คือ คำสาบานที่คู่สามี
we will always find a way back to each other.
ภรรยา ได้ให้ ไว้แก่กันค่ะ
Atlantis.
Mountain of gold.
I can't believe it.
ชอน แอนเดอร์สัน
ว่า Kacha นะฮะขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าท่านผู้ชมเนี่ยสามารถรับชม Cine Pop ได้ทางช่อง 46 47 แล้วก็ 48 ครับผมแต่ถ้าพลาดชมช่วงใดช่วงหนึ่งของรายการไปนะฮะไปชมย้อนหลังได้ครับที่ trueinsight.truevisiontv.com ครับหรือจะคอมเมนต์แนะนำติชมรายการกันได้นะครับที่ ยังไงกันบ้างครับผมถูกใจกันบ้างหรือเปล่าครับแอบเชียร์หรือแอบชอบน้องๆคนไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับผมและแน่นอนครับว่าน้องๆนะฮะจะเข้าสู่โรงเรียนแมกโนเลียนะครับในวันอาทิตย์ที่ 23 มิถุนายนนี้นะครับแฟนคลับจ๋าตามไปส่งตามมาให้กำลังใจกันได้นะครับผมสำหรับรายละเอียดครับรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของ True AF10 นะฮะก็สามารถติดตามได้ทางหน้าจอ True Vision ช่อง Reality 67 และ HD 120 ครับผม Facebook ของ True Vision นะฮะก็คือ Facebook True AF Thailand รวมไปถึง Spot Promote รายการข่าวและรายการบันเทิงทุกรายการของ True Vision เพื่อตอกย้ำความเป็นรายการ Reality อันดับหนึ่งของเมืองไทยนะครับผมธีมในปีนี้ก็คือปฏิวัติใหม่หมดครับผมก็อยากจะย้ำท่านผู้ชมครับว่าท่านผู้ชมไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงครับผมเชื่อ Kacha ครับ ขอขอบคุณ Cineplex Studio สำหรับสถานที่ถ่ายทำครับผมขอบคุณเสื้อผ้าเท่ๆจาก Zara Men ฮะแต่งหน้าทำผมโดย Cover Mark New York และ KMA ครับและที่สำคัญฮะขอบคุณแฟนรายการครับที่อยู่ดู Cine Pop ด้วยกันนะฮะตลอดครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาครับผมสำหรับวันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับพบกับรายการ Cine Pop รายการบันเทิงภาพยนตร์เพื่อคนวัยพ็อปนะฮะพบกันได้ใหม่นะครับสัปดาห์หน้าครับ ผมว่านะฮะมันต้องมีเหตุผลบางอย่างครับที่ทำให้ผมมาอยู่ที่นี่ฮะ แต่ผมต้องรู้ให้ได้ว่าเหตุผลนั้นคืออะไรครับแม้ว่าผมจะต้องใช้เวลาทั้งชีวิตก็ตามครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วฮะสวัสดีครับ